Ai, meu Deus, como é bom ser vida louca.
โอเคครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมใหม่ซัง Channel แต่วันนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อ ผมจะเอาเป็นใหม่304ใหม่ขีด304โอเค จะเปลี่ยนชื่อนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า หายไปนานไม่ได้ทำคลิป วันนี้เจ้าน็อตมันอยากขี่มีโอที่ผมทำเป็นวิบากไปแล้ว จริงๆอ่ะเสียงก็คงเข้ามาในกล้องแน่นอนเพราะรถมันอยู่ข้างหลังรถสตาร์ทเครื่องอยู่หันไปดูหน่อย อันนี้ก็สเต็ปเครื่องเหมือนเดิมนะครับเป็น 59 ชัก 3นี่จอดไว้นานแล้วแต่น็อตมันว่าอยากขี่อยากมาวิ่งเนี่ยทางดินเนี่ย ก็เลยนั่งทำมาเช้าล้างขบูล้างอะไรใหม่ก็ อันนี้เดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องให้ดูอ่ะ เดี๋ยวผมลองขี่ดีกว่า ลองขี่ไปแค่นี้ ได้หรือว่าไปงี้ดีวะ
โคตรแรงอ่ะ เกาะที่หมายเลยกูสวัสดิ์แล้วรอบนึง
โห ฝุ่นเยอะมันเป็นดินครับ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนให้เจ้าน็อตขี่บ้าง อันนี้เดี๋ยวให้เจ้าน็อตลองบ้างนะครับ แข้งยังเปลือยอยู่เลยแข้งไม่ได้ใส่ด้วยแข้งไม่แข้งมีลิงอยู่ ทรายดินเข้าหมดแล้วมั้ง อ้าว ไป เอ้ยเกือบต้นไม้เหมือนกันครับเกือบต้นไม้เหมือนกัน เอาตีโค้งแล้วตีโค้งแล้ว มาบิดเลย ไม่กล้าไม่กล้า เอ้ย โอ้ ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ นะ เดี๋ยวคุยก่อน ยังไงสเต็ปเครื่องยังวิ่งดีเหมือนเดิม
วิ่งดีมากเลยรอบนี้เกาะมากเลยเปลี่ยนยางใหม่อ่ะ
เพราะว่า
มาก
ตอนที่ลองไอ้เจ้าคิวนะ เบรกเลย <laughs> ต้นไม้ต้นไม้ล้อหลังมันดอกมันลบไปแล้วนะนี่เราผมว่าเอาดอกมาใหม่ใส่ดอกใหม่ใส่ยางใหม่แหละ เบรกหน้าไม่ใช้นะเป็นเบรกหลังอย่างเดียวเพราะว่าอันนี้รถผมไม่ได้ทำ ก็แค่จะถ่ายทำคลิปเล่นๆไง นี่น็อตไม่อยากขี่ก็เลยทำมาให้มันแต่เบรกหลังอยู่นะครับเบรกหลังอยู่
มาแล้วตะแก
เดี๋ยว วิ่งนี่รอบนึงแล้วเดี๋ยวไปหาลองวิ่งขึ้นเขาดูดีกว่าเนาะ เจอกัน ตอนขึ้นเขาเลยแล้วกันโอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไป มาออกอย่างกับรถแข่งในสนามอ่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ ไอ้เรื่องว่ารอบสองรอบสองเอา เอา เอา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  โอ้ทางโอ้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  โอ้ โอเค นะครับตอนแรกว่าจะต่อเอามีโอไปขึ้นเขาเดี๋ยวทีนี้ ขอ ปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนพอดีตอนนี้เดี๋ยวจะไล่ KR ต่อ เนาะเดี๋ยวก็จะไล่ตอนนี้น้ำมันไล่น้ำมัน KR นะครับ แล้วก็อาจจะมีคลิป KR ต่อ ตอนนี้ปิดคลิปเมื่อกี้พาไปวิ่งกันมาก็ ตอนแรกอยากจะถ่ายให้ยาวกว่านี้แต่ว่า ผมก็จะรีบมาทำ KR คันนี้ไงอยากจะทำคลิปคันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปเจ้าน็อตนี่ปิดไว้เท่านี้ก่อนเลยเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอาจจะมี EP 2เป็น EP ต่อไป น็อตปิดคลิปแล้วหน่อยดิปิดช่องแล้วหน่อยดิ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ